ที่โรงเรียนค่ะ ในขณะนี้เป็นเวลา 8:50 น.นะคะ ลูกเข้าโรงเรียน 8:30 น.นะคะ วันนี้ก็ทักทายพูดคุยเล็กน้อย 10 นาทีเนาะ เดี๋ยวจะเข้าหมวดเรียนภาษาค่ะ ซึ่งมีเวลาแค่ 3 ชั่วโมง เพราะว่า 11:30 นต้องไปรับลูกนะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตสวน จะได้ไม่ต้องถ่ายวิดีโอเนาะ ก็อัปเดตสดๆเลยนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ก็อยากจะเข้ามาพามาชมสวนก่อนนะคะ เพิ่งจะเข้าเปิดประตูบ้านเข้ามา อันนี้คือผลงานนะคะของ สามีกับลูกนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็ซื้อ สั่งเดี๋ยวนะคะ เปิดดูก่อน อุ้ยสะดุดไปไหนละซอง ผลิตภัณฑ์จากอันนี้ค่ะ มันเป็นไอเดียของความรู้นะคะ ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่นำมาปลูก ก็คือเป็นกิจกรรมของคุณพ่อคุณลูกก็ทำการปลูกค่ะ ปลูกต้นไม้นะคะ ด้วยการนำกระดาษตรงนี้นะคะ มาพับ แล้วก็ให้ลูกทำกิจกรรมร่วมกันด้วยการใส่หลอด พับ แล้วก็เขาเรียกว่าไงร้อยเนาะทำเป็นกระถางอะค่ะ แล้วก็มีผลผลิตคือเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ลาดิสก็คือลาดิสมันเรียกว่าลูกภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องโชว์รูปดูทีหลังนะคะ ก็เป็นลาดิสนะคะ ก็มาปลูกค่ะ ปลูกเมื่อวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ปลูกใส่เพาะไว้ในนี้ใส่น้ำรดน้ำเรียบร้อยปุ๊บ ลาดิสต้นไม้ก็ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นมา3วันค่ะ เห็นไหมคะว่าลาดิสขึ้นแล้ว ลาดิสนะคะอาคิดขึ้นมาแล้ว นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ปลูก เยอะมากค่ะ พาไปชมสวนหลังบ้านแป๊บนึงค่ะ ก่อนที่จะ มานั่งทานโอวัลติน กับขนมแล้วก็ มีเวลา3ชั่วโมงค่ะ คุย เมื่อวานนี้ไปอัปเดตมาซื้อนี่มาค่ะ ดอกไม้มาปลูกค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะมะละกอก็ อยู่แค่นี้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะตายยังไงนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศมะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงนั้นปลูกอ่ะ ก็หยอดอย่างเดียวมันไม่แน่ใจว่าต้นอะไร เดี๋ยวรอให้โตก่อนแล้วจะรู้นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้จำเป็นบู ไอตัวสตรอเบอรี่ไหม หรือว่าใช่ อันนี้พริกแน่นอนค่ะ อันนี้พ่อปลูกพริกนะคะ พริกขึ้นมาแล้ว1ต้น อันนี้ไม่ใช่ พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูปลูกไว้ โอเค ไปดูด้านล่างกันค่ะ โอเค ส่วนหลังบ้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ผักโขมนะคะ ป๊อปอายนะคะ ก็เจริญเติบโตขึ้น แต่ไปอย่างช้าๆนะคะ ไปอย่างช้าๆ โอเค อันนี้คือสตรอเบอรี่เหลืองละ เหลืองเลยละแดงสิเนาะ แดง แดงละ เริ่มแดงละ เริ่มจะมาเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นดาวเรือง ดาวเรืองขึ้นแล้วนะคะ ผุดๆขึ้นมาค่ะ ไม่มีคนดูเลยนะคะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถ่ายคลิปไว้แล้ว <laughs> นี่สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวจะเก็บผลผลิตไป ให้ลูกชายทานสตรอเบอรี่ก็มีตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่นะคะ เก็บได้แล้วนะคะ เก็บไปทานได้ค่ะ จิ้มว่าทำเค้กสงสัยจะกินก่อนเค้กนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ไปไหนคะเนี่ยคะน้าไม่มาสลัดไม่มาลงใหม่ค่ะ ลงไปใหม่ลงไปใหม่ อันนี้มะเขือเทศนะคะ อันนี้คือผักอะไรคะทายสิคะผักบุ้ง อันนี้มันเป็นพัววอง อันนี้ก็ปลูกบรอกโคลีย้ายไปนู่นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พัววองพริกหยวก นะคะ อันนี้คืออุ๊ยสะดุดโทษค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ อันนี้จะเป็นเอปินา อันนี้คือคะน้า เอาไปปลูกที่กระถางใหญ่แล้ว อันนี้ก็สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็ลงใหม่ค่ะ ไม่ขึ้นใช่ไหมคะ คราวนี้ลงสลัดเต็มนี่เลยค่ะ เต็มกระถางจะขึ้นไหม นี่ก็ลงไว้แครอทไม่โผล่เลยค่ะ แล้วก็ มิ้นท์ไม่มาไม่เป็นไร กวางตุ้งค่ะ กวางตุ้ง กวางตุ้งกำลังงามเลยค่ะ ชูชันไปด้วยใบที่สวยงามและโตเต็ม ที่ แต่ก็มีหอยทากนะคะ มาช่วยชอนชัยค่ะ ชอนชัยกัดวันละนิดวันละหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็น อะไรคะ คะน้า คะน้า อันนี้เป็น ผักมัชนะคะ อันนี้คือคะน้านะคะ อันนั้นคือกะเพราขึ้นไม่ถ้าไม่ตายก่อนนะคะ อันนั้นจะเป็นพริกขี้หนู ลงผักบุ้งไว้ เพิ่งลงวันก่อน โดนหอยทากกินหายไปแล้วค่ะ ส่วนนี้จะเป็นอะไรคะ แฮริคอตนะคะ แฮริคอต แฮริคอตนะคะ อันนี้จะเป็น อะไรวะ บรอกโคลีนะคะ อันนี้แฮริคอต อันนี้คือสลัด ผุดช้าเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็โดน เหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้หอยทากหรือตัวอะไรนะคะ ตอนคืนก็แอบย่องมาค่ะ ย่องมา ชอบมาลักกินขโมยกินค่ะ สวนดอกไม้ อันนี้ก็ จะเป็นซื้อมาให้นกอยู่นะคะ เผื่อเขาแบบอยากมาจู๋จีกันในบ้าน แล้วก็มาแอบส่องดูว่าเขาทำอะไรกันข้างในได้นะคะ เผื่อเขาแบบ แอบมาสวีทกันนะคะ ทำบ้านเอาไว้แล้วก็มาแอบส่องนะคะ สวนส้มนะคะ คุณเธอก็ออกแต่ตอค่ะ เมล็ดไม่ออกนะคะ โอเค นี่คือพามาชมสวนนะคะ ไปดูหน้าบ้านก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวอันนี้กาลาดนะคะ กาลาด เดี๋ยวจะมาตัดหญ้าวันเสาร์ เย็นนี้จะไป ห้างลีเดิลนะคะ ห้างลีเดิลไปซื้อกระถางมาปลูกต้นไม้ แล้วก็ป้องกันเอ็กคาโก้ด้วย หญ้าข้างๆรกนะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นชาวสวนนะคะ มาทำการตัด รกมาก รกมาก ไม่ต้องชมนะคะ มันตอนนี้ไม่มีเวลาค่ะ นี่มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศค่ะงามแล้วค่ะคะน้าโหนี่นะคะอันนี้ ปลูกจนจำไม่ได้ ผักชีผักชีผักชีด้านหลังก็ขึ้นแล้วนะคะเมื่อกี้รีบ ไม่ได้ส่องให้ดู อันนี้ผักสลัดไม่มาอันนี้แฮริคอตผักบุ้งนะคะผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งงามสรุป อันนี้ ลงมาแล้วไม่เกิดเลยนะคะก็เลยลงใหม่เป็นโหระพากับมิ้นท์ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้นะคะ กะเพราลงไป3รอบแล้วค่ะมันก็ขึ้นเขียวๆผุดๆผุดไปผุดมาผุดหายไปเลยค่ะไม่รู้ผุดไปไหนหายไปเลย นั่นแหละค่ะก็ พามาชมสวนเดี๋ยวก็จะกลับไปเรียนหนังสือ นะคะก็จะบอกว่า ก็จะมีเวลาแต่ละวันเนี่ยแค่3ชั่วโมงเนาะตอนเช้าไปส่งลูก 8:30 กลับมา 9 โมง กินอาหารตอนเช้าเสร็จก็จะมีเวลาเรียนช่วง 9:30 ถึง 11:30 ก็ไปรับลูกก็เลยช่วงบ่ายจะใช้เวลากับลูกก็จะไม่มีเวลา ในการอ่านหนังสือ แล้วก็ กิจกรรมวันๆก็จะมีแค่จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ ที่จะได้มีเวลาเรียนหนังสือนะคะแล้วก็ ส่วน YouTube ก็เป็นช่วงเวลาแอบเล่นบ้างอะไรบ้างเล่นหลังจากลูกหลับบ้าง ก็เหนื่อยไง <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาตอบ เรียนก็เรียนลูกก็เลี้ยงสวนก็ทำ <laughs> ก็เลยแบบ ถ้าไปหาใครช้าก็ต้องขออภัยทีแล้วค่ะ มันทำไม่ทันจะแยกร่างนี่มี Facebook ไว้เพื่อนงอนไปหลายรายแล้วบอกว่าพี่หายไปไหนอ่ะ2 อาทิตย์แล้วพี่สิงอยู่ใน YouTube <laughs> ไม่มีเวลาเรียน ไม่มีเวลาทำอะไรวันๆหมดก่อนเพื่อนงอนไม่ยอมไปกดไลค์ค่ะเดี๋ยวจะมาทานตอนเช้านะคะ จะทาน ชงโอวัลติน ผสมนมตั้งน้ำร้อนกินแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนี้ 8:58 ค่ะ เดี๋ยวจะไป เรียนนะคะก็จะเริ่มต้นเนี่ยค่ะเช้าๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ วันพุธโรงเรียนปิดเทอมค่ะโรงเรียนไม่ใช่ปิดเทอมเลยโรงเรียนเขาเรียนแค่จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์วันพุธหยุดตลอดวันตอนเช้าเรียน3ชั่วโมงเนี่ยช่วงเวลานี้แหละที่แอนจะใช้เวลาไปเรียนในห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าตี 5 6 โมงก็มานั่งตอบ <laughs> YouTube แล้วก็เอาเวลาไปเรียนบ่ายก็กิจกรรมกับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อย ได้แบบไปตอบเร็วตอบไปหาใครบ่อยหรือว่าเร็วเนาะก็ไม่ว่ากันนะคะอุ้ยคุณยายยองขอบคุณค่ะมาทักก็ ถ้า <laughs> ขอบคุณนะคะถ้าไปทักไปหาใครช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนอยนะ แยกร่างไม่ถูกแล้วหนังสือก็ต้องเรียนนี่เมื่อกี้ไปขับรถเพิ่งไปส่งลูกมาเดี๋ยวต้องสอบใบขับขี่แต่ปีนี้ก็ไม่ไหวปีนี้แค่เรียนหนังสืออย่างเดียวก็หมดวันละ เอาแค่เรื่องสอบการ์ดเครียด อังกฤษก็ยังแบบ ยากแล้วพอเจอฝรั่งเศสไปอีกนี่คือพูดคุยนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือน29วันเกิดลูกแล้วก็คงไม่ได้อัดคุยเนาะแค่จะบอกว่าก็จะทำ Happy Birthday ให้เขาด้านข้างนอกเนี่ยค่ะก็จะทำการคลีนแล้วก็จัดพวกริบบิ้นแล้วก็ติดเขาชอบรถไฟจะมีโอกาสก็คือจะไปทริปรถไฟเขาชอบมากที่บ้านนั่นค่ะรถไฟเต็มไปหมดเลยค่ะสวัสดีค่ะยายอง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป <laughs> แอบเล่นตอนลูกชายเผลอค่ะรถไฟค่ะรถไฟชอบบ้านมีแต่รถไฟค่ะแล้วก็จะบอกว่า29นี่ก็จะจัดงานก็จะติดลูกโป่งเนาะเป็นตัวรถไฟคิดไอเดียก่อนว่าทำอะไรหัวสมองวันๆคิดทั้งวันคิดจนนอนไม่หลับค่ะทำ YouTube ด้วยทุกวันนี่นอนวันละ2ชั่วโมงหัวสมองก็จะเบลอแล้วค่ะ แล้วก็ลืมเล่าไปว่า29มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ จะบอกว่า29อ่ะมันมีผลต่อชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันเป็นสิ่งที่ตอนที่ลูกเกิดเนี่ย หมอจะผ่าตัดคลอด17พฤษภาแต่คุณหมอบอกว่าให้ชะลอ ให้ชะลอให้ลูกโตกว่านี้นิดนึงก็เลยไปผ่าคลอดตรงกับวันที่29แล้ววันนั้น เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานค่ะซึ่งลูกชายเกิดวันดีวันที่29พฤษภาปี18เป็นวันวิสาขะ มันเป็นเรื่องของบุญจริงๆนะเพราะว่าแอนอะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้มาก็เกี่ยวกับการทำบุญทำกุศลแล้วก็บุพการีที่ดีคือตอบแทนคุณพ่อซึ่งเพื่อนๆเรียกว่าวันลีสามอันนี้คือต้องขอบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยทุกคนเรียกวันลีสามเรื่องความกตัญญูนี่มาก่อนเลยโอเคค่ะเราค่อยคุยใหม่คุยโม้นะแล้วจะเรียนหนังสือแล้วเนาะก็คุยไปกี่นาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเดี๋ยวจะไม่ได้เรียนด้วยโอ้ยเล่นแต่ YouTube เรียนถึงไม่ผ่านไง <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูวันเกิดแล้วกันเนาะแต่ว่า เดี๋ยวทำอะไรดีเดี๋ยวจะค่อยมาไลฟ์สดหรือว่าอัดวิดีโอโชว์แล้วกันนะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรไปเรียนหนังสือค่ะโอเคค่ะแล้วค่อยคุยใหม่นะคะโอเคว่าอาเบียนตูเมซี่บูคูทุเลมัง